ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลง สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะด้วยความยินดีอย่างยิ่ง ผู้รับการประเมิน นางสาวอัมพรห้าวจันทึกตำแหน่งครูศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปากท่อ งานที่ได้รับมอบหมาย หัวหน้างานการศึกษาขั้นพื้นฐานงานนายทะเบียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน งานประกันคุณภาพการศึกษางานนิเทศ หน้าที่หลัก ครูกลุ่มศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปากท่อสอง สอนในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ผลการปฏิบัติงานและปฏิบัติตนตามมาตรฐานตำแหน่งภาระงานตามที่กคศกำหนดรวม สิบสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้รวม หก ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษารวม สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้นรวม หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ส่วนที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้านที่หนึ่ง ด้านจัดการเรียน การสอน หนึ่งจุดหนึ่ง สร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร วิเคราะห์หลักสูตรมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดและหรือผลการเรียนรู้ และนำไปจัดทำหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดและหรือผลการเรียนรู้ปฏิบัติได้สูงกว่าระดับที่คาดหวัง หนึ่งจุดสอง การออกแบบการจัดการเรียนรู้ ได้ออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นศิลปศึกษาทชสามหนึ่งศูนย์ศูนย์สามระดับมัธยมศึกษาตอนปลายตรงตามความต้องการของผู้เรียน ผลลัพธ์ผู้เรียนร้อยละหนึ่งร้อยมีความรู้ตรงตามมาตรฐานการเรียนรู้ระดับและผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง หนึ่งจุดสาม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ปฏิบัติการสอนตามแผนการจัดการเรียนรู้ ผลลัพธ์ผู้เรียนทุกคนเรียนรู้ผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้กศน เพื่อให้เกิดกระบวนการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพ โดยผู้เรียนได้เรียนรู้ผ่านกระบวนการแบบออนไลน์และออนไซต์ หนึ่งจุดสี่ พัฒนาสื่อและนวัตกรรมเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อนำไปใช้ในการแก้ไขปัญหาในการเรียนรู้ของนักศึกษาโดยใช้รูปแบบการเรียนการสอนตามแนวคิดทฤษฎีการเรียนรู้แบบผสมผสานได้แก่ออนไซต์ออนไลน์ และ Google Form ปฏิบัติได้สูงกว่าระดับที่คาดหวัง หนึ่งจุดห้า วัดและประเมินผลการเรียนรู้ ด้วยวิธีการที่หลากหลายได้ดำเนินการสอบกลางภาคและปลายภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า และภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ทุกรายวิชาที่ลงทะเบียนเพื่อวัดผลระหว่างภาคเรียนผลลัพธ์ผู้เรียนทุกคนได้รับการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ หนึ่งจุดหก ศึกษาวิเคราะห์และสังเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ร่วมกับครูกศน.ตำบลจัดเก็บข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคลและวิเคราะห์ผู้เรียนเพื่อหาแนวทางแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นจากการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดเจ็ด จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าได้จัดบรรยากาศที่เหมาะสมและเอื้อต่อการจัดการเรียนรู้สร้างแรงบันดาลใจส่งเสริมให้เกิดกระบวนการคิดเป็นโดยกระบวนการมีส่วนร่วม ทำให้ผู้เรียนทุกคนมีความพึงพอใจต่อบรรยากาศการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในระดับมากขึ้นไป หนึ่งจุดแปด อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ข้าพเจ้าได้สอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมคุณลักษณะอันพึงประสงค์และค่านิยมที่ดีงามรวมถึงการดำรงตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผลลัพธ์ผู้เรียนร้อยละหนึ่งร้อยผ่านเกณฑ์การประเมินคุณธรรมเป็นไปตามค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด ด้านที่สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ สองจุดหนึ่ง จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ข้าพเจ้าได้จัดข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและข้อมูลรายวิชาที่ปฏิบัติการสอนเพื่อเป็นข้อมูลนักศึกษารายบุคคลเพื่อให้ผู้เรียนมีแหล่งข้อมูลสารสนเทศที่เชื่อถือได้ สองจุดสอง ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนมีการใช้ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับผู้เรียนรายบุคคลเพื่อได้รับการดูแลช่วยเหลือตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง สองจุดสาม ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษาตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมายเพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา สองจุดสี่ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองภาคีเครือข่ายและหรือสถานประกอบการประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายเพื่อร่วมกันจัดการเรียนการสอนปฏิบัติได้สูงกว่าระดับที่คาดหวัง ด้านที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ สามจุดหนึ่ง พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ข้าพเจ้าได้มุ่งมั่นพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาตนเองทั้งในด้านการจัดการเรียนการสอน การพัฒนานวัตกรรมการพัฒนาทักษะการใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนรวมไปถึงพัฒนาทักษะเพื่อมาใช้ในการปฏิบัติงานให้เกิดประสิทธิภาพ สามจุดสอง มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ส่วนร่วมแลกเปลี่ยนความรู้การปรับตัวต่อสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงของสังคมที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ร่วมกับผู้บริหารสถานศึกษาและครูกศน.ตำบลในสถานศึกษาร่วมประชุมประจำสัปดาห์ประจำเดือนของกศน.อำเภอปากท่อ สามจุดสาม นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ข้าพเจ้าโดยใช้ความรู้ความสามารถที่ได้รับจากการพัฒนาตนเองสร้างสื่อนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของนักศึกษา ประเด็นท้าทาย เรื่องการพัฒนาการเรียนรู้รายวิชาศิลปศึกษาทชสามหนึ่งศูนย์ศูนย์สามระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เชิงปริมาณ หนึ่ง ผู้เรียนร้อยละหกสิบ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาศิลปศึกษาทชสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งเพิ่มสูงขึ้นสูงกว่าเป้าหมายที่คาดหวัง สอง ผู้เรียนร้อยละหกสิบ มีผลการเรียนปลายภาคเรียน รายวิชาศิลปศึกษาทชสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งผ่านร้อยละสามสิบของข้อสอบสูงกว่าเป้าหมายที่คาดหวัง เชิงคุณภาพ ผู้เรียนมีความรู้เข้าใจมีคุณธรรมจริยธรรมชื่นชนเห็นคุณค่าความงามความไพเราะธรรมชาติสิ่งแวดล้อมทางทัศนศิลป์ดนตรีและนาฏศิลป์สากลและสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้อย่างเหมาะสม และสามารถเลือกประกอบอาชีพจากความรู้ด้านออกแบบได้ ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานของ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา